สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะอันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินประจำเดือนพฤษภาคมจ้าสำหรับชาวลัคนามังกรหรือราศีมังกรนะคะช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมนะคะถึงวันที่ 18 มกราคมนะคะผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้จ้า การอ่านดวงเป็นการแบบ general reading เป็นการแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเหมาเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะที่รักเนาะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเพื่อนๆก็ลองไปคลิกทำตามดูเนาะซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดเท่านั้นนะคะหากไม่ทราบเวลาเกิดไม่เป็นไรจ้าก็ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้จ้าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปนาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการอ่านไพ่ทาโรต์ ให้เป็นประจำแบบนี้ในทุกๆเดือนและยังมีพี่กระดิ่งหัวข้ออื่นๆอีกด้วยนะจ๊ะก็กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ได้เลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนครึ่งคลิปแรกแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ทาโรต์ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังนะคะ โอเคดาวอาทิตย์ นะคะสถิตอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนที่ 5 นะคะของคุณนะตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมนะคะแล้วก็จะสถิตยาวไปจนถึง 20 พฤษภาคมนะคะจะไปเกี่ยวข้องกับ งานอดิเรกนะคะจะเป็นในเรื่องของ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็จะมีลักษณะแบบจีบอะไรอย่างเงี้ยการไปทำอะไรที่เป็นงานอดิเรกนะคะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณแบบอยากใช้ชีวิตให้มัน happy อะไรก็ได้ให้มันมีความรู้สึกสนุกชิลๆอ่ะคุณไม่ต้องการความเครียดอ่ะ ช่วงจังหวะเวลาเดือนพฤษภาคุณที่ผ่านมามันอาจจะเป็นสภาวะแบบตึงเครียดไงพอพฤษภาเนี่ยคุณอยากจะผ่อนคลายอยากทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขอยากจะแบบทำอะไรก็ได้ให้มันแบบให้มีความสุขสุดๆไปเลยเอาให้สุดอ่ะ ช่วงพฤษภาคมอาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วก็อาทิตย์มันมาจากเรือนที่จริงๆมันเป็นดาวประจำเรือนที่ 8 ของคุณนะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของคุณอาจจะมาสนใจใส่ใจดูแลในเรื่องของการเงินนะคะบางคนวางแผนที่จะขยับขยายนะคะที่จะนำเงินไปลงทุนนะคะวางแผนในเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้เงินที่มีอยู่มันงอกเงยหรือวางแผนในเรื่องของการหารายได้เพิ่มเติมก็ได้นะคะบางคนมีรายได้เสริมนะคะจากงานที่คุณทำอยู่นะคะมันเหมือนกับว่า งานประจำคุณก็มีแล้วคุณก็จะมีรายได้อีกช่องทางอื่นเข้ามาด้วยสำหรับบางคนนะคะในเรื่องของการเงิน การงานนะคะเดี๋ยวมันจะมีจริงๆเดี๋ยวนะนาราดูแป๊บหนึ่ง23ที่ผ่านมานะคะดาวอังคารสถิตย้ายเข้าไปสถิตในราศีกรกฎซึ่งเป็นเรือนคู่ครอง เล็งพลูโตด้วยนะ จะบอกว่าในเรื่องของใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจมีโอกาสได้ไปดีลอะไรกับหุ้นส่วนเก่าๆหรือคนเก่าๆที่คุณเคยดีลไว้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นเรื่องของคนเก่าๆหรือ energy เก่าๆกลับมาวนเวียนแต่ไม่ใช่ energy ที่แบบอุ๊ยมันจะโรแมนติกหวือหวาไหมคะมันจะเป็นจังหวะเวลาเหมือนกับการที่เอาเรื่องเก่าๆที่มันยังเคลียร์ไม่จบอะค่ะกลับมาเคลียร์กันใหม่หมด นะคะเหมือนกับการได้มาแก้ปัญหาอะไรเก่าๆอะค่ะที่มันยังค้างคาใจกันอยู่ทั้งในเรื่องของ partner หุ้นส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะหรือแม้กระทั่งการเซ็นสัญญาที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายบางสิ่งบางอย่างจะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ได้กลับมาแก้ไขนะคะรวมไปถึงการที่แบบรีไฟแนนซ์ก็ได้สำหรับบางคนแล้ววางแผนรีไฟแนนซ์กันอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเป็นความรักก็จะเป็นในลักษณะคือมี energy เก่าๆกลับมาวนเวียนให้แก้ไขนะคะก็เท่านั้นนะ อะไรอีก มี full moon ในพิจิกตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนนะคะซึ่งเป็นเรือนที่ 11 ของคุณนะคะ full moon ในเรือนที่ 11 นะคะแล้วมันก็จะส่งผลไปประมาณเดือน 2 เดือนเนาะมันจะไปเกี่ยวข้องสังคมเพื่อนฝูงนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะองค์กรใหญ่ๆนะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจอยากจะไปทำอะไรนะคะเพื่อสังคมนะอยากจะไปทำอะไรที่มันแบบ สิ่งที่คุณคาดหวังคุณอยากจะทำในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะได้ไปทำนะคะหรือใครที่แบบมีปัญหาคาราคาซังนะคะที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะรวมไปถึงสังคมเพื่อนฝูงนะคะก็มีโอกาสที่จะจบและเคลียร์กันได้นะคะสำหรับหลายๆคู่สำหรับหลายๆคนนะคะใครที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะมีปัญหากับ คนในกลุ่มของตัวเองในกลุ่มงานนะคะในวงสังคมของตัวเองเนี่ยนารามองว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่จบปัญหา energy เดิมๆเคลียร์ energy เดิมๆออกไปนะคะอันนั้นก็เป็นไปได้มีอันนี้มันเป็น full moon สั้นๆเนาะมันจะไม่ยาวอ่ะมันจะอยู่ประมาณเดือน2เดือนนะคะเป็น energy ประมาณนี้ พลูโตเดินถอยหลังในราศีมังกรตั้งแต่วันที่27ซึ่งมันจะถอยหลังยาวไปจนถึงเกือบสิ้นปีเลยนะ พลูโตเป็นดาวประจำ ของคุณก็จะเป็น เรือนสังคมเพื่อนฝูงมีเพื่อนฝูงคนเก่าๆ energy เก่าๆวนเวียนกลับมาแน่ๆนะชาวลัคนามังกรราศีมังกรนะคะก็ต้องมาดูว่าเป็น energy อะไรนะคะเป็นงานเก่าๆวนเวียนกลับมาคนเก่าๆวนเวียนกลับมานะคะให้แก้ไขจะบอกว่าจักรวาลเขาส่งอะไรเก่าๆมาเพราะเขามีเหตุผลนะทุกคนนะ energy เก่าๆคนเก่าๆงานเก่าๆอะไรก็แล้วแต่ที่มันเคยผ่านไปแล้วเราคิดว่ามันจบไปแล้วอ่ะมันวนเวียนกลับมาแล้วมันวนเวียนกลับมานั่นหมายความว่าจักรวาลเขามองเห็นแล้วว่าเธอยังมีโอกาสแก้ไขเธอยังมีโอกาสที่ต้องแบบปรับปรุงเหมือนกับว่าเขาวนมาให้เราได้ปรับปรุงแก้ไขและให้มันเคลียร์ให้มันจบๆในช่วงที่พลูโตเดินถอยหลังอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเคลียร์ไม่ผ่านอีกมันก็จะวนกลับมาอยู่อย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าถ้าเราอยากเคลียร์อยากจบอะไรเนี่ยก็คือเคลียร์ให้จบเลยช่วงพลูโตเดินถอยหลังทั้งในเรื่องของการงานการเงินนะคะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินมรดกหนี้สินอะไรก็ต้องเคลียร์ให้จบในช่วงพลูโตเดินถอยหลังนะอย่าไปถึงสิ้นปีนะคะ แล้วก็ เดี๋ยววันที่3นะคะ วันที่3พฤษภาดาวพุธนะคะ3พฤษภาพุธจะย้ายเข้าสู่เมถุนจะเป็นเรือนการงานนะคะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะสำหรับใครที่รอคอยงานการเริ่มต้นงานใหม่การรอคอยงานนะคะการสัมภาษณ์งานนะคะถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วมีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆหรือได้ไปทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะที่ไม่ใช่แบบเดิมๆนะคะอาจจะเป็นงานประจำบริษัทเดิมนี่แหละแต่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็วันที่8นะคะวันที่8พฤษภาศุกร์ย้ายตามมาการเงินก็จะมาจากงานประจำนะคะบางคนนะคะ นำเงินที่มาจากงานอดิเรกบางคนค้นพบงานอดิเรกแล้วนำมาสร้างเป็นงานประจำเงินก็จะเข้ามาเนี่ยยังเข้ามาต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะก็คือช่วงที่ศุกร์อยู่ในพฤษภาจริงๆอ่ะคุณมีเงินที่เป็นเงินอดิเรกจากงานอดิเรกมาตั้งแต่ช่วง เมษามาแล้วนะคะก็ต่อเนื่องมาพฤษภาพอช่วงปลายเดือนพฤษภาช่วงที่จริงๆไม่ใช่ปลายหรอกต้นเดือนพฤษภาเนี่ยพอศุกร์มันย้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยังมี energy ของเงินที่มาจากงานอดิเรกบางคนเนี่ยผันตัวเอามาทำเป็นงานประจำด้วยนะสำหรับบางคนก็ดูแล้วเนาะว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรก็ลองเอามาทำงานสร้างงานสร้างเงินได้นะคะ แล้วก็ มีนิวมูนในพฤษภเนี่ยคุณจะค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่เป็นงานอดิเรกได้นะทุกคน ศุกร์มันเหมือนกับ ของสวยงามบ้านต้นไม้การเพาะปลูกพืชสวนการตกแต่ง interior อะไรอย่างเงี้ยคุณมีความสามารถเรื่องไหนเอามาทำเป็นงานประจำเก่งทำอาหารทำอาหารไหมนะคะทำอาหาร healthy ไหมนะคะของสวยงามอะไรอาหารเสริมได้ไหมได้นะคะเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับของสวยงามได้หมดนะ ลองดูว่าเราจะเอามาทำเป็นงานประจำเนี่ยเอามาทำเป็นงานอดิเรกแล้วสร้างงานสร้างเงินได้ยังไงนะคะก็ลองดูเนาะอันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดี๋ยววันที่13พฤษภานะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ พฤหัส เข้าสู่ราศีมีน จะเป็น1 2 3 1 2 3เดือนที่3บางคนมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อคอร์สระยะสั้นๆนะเช่นสนใจการทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับคุณเล็งคอร์สนี้ไว้นานแล้วอะคุณอยากจะเรียนมานานแล้วอะมีโอกาสได้เข้าไปเรียนนะคะหรือการได้เดินทางระยะใกล้ๆไปทำอะไรใหม่ๆแต่ต้องเป็นการเดินทางเนาะแต่ว่าตอนนี้มาเดินทางไกลไม่ได้อาจจะเป็นเดินทางข้ามจังหวัดนะก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะได้ไป ติดต่อเจรจาสื่อสารเพิ่มมากขึ้นหรือการได้ไปใช้ชีวิตนะคะใช้เวลาร่วมกันกับญาติพี่น้องเครือญาตินะคะเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะบางคนนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับการผุดไอเดียหรือความคิดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาในหัวแล้วก็มีการวางแผนเพื่อจะพัฒนานำมาสร้างเป็นงานเป็นเงินได้นะคะสำหรับบางคนนะคะหรือการได้กลับไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะย้อนวัยเด็กไปทำอะไรที่เราแบบหรืออยากทำมานานเราไม่ได้ทำเนี่ยบางคนอาจจะได้ไปทำในเรื่องนั้นด้วยนะคะ โอเคอันนี้เป็นในเรื่องของ การงานการเงินถ้าของชาวลัคนามังกรราศีมังกรเนี่ย พฤหัสเนี่ยย้ายเข้าสู่มีนเนี่ยก็ต้องมาดูว่ามันมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับ การเจรจาติดต่อสื่อสารงานออนไลน์การเรียนต่อในระยะคอร์สสั้นๆนะคะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือมีเรื่องอะไรดีๆเรื่องเกี่ยวกับ การสื่อสารอ่ะหรือการเดินทางเนี่ยเพื่อนบ้านนะคะลองดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือไปเกี่ยวข้องกับการดูแลใส่ใจคนอื่นการที่ไปทำอะไรที่มันต้องไปฮีลลิ่งคนอื่นด้วยอ่ะ ลองดูซิว่ามันเป็นอะไรแล้ว จดสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นไว้นะคะ เพราะว่าพฤหัสย้ายเข้ามาตรงนี้แค่สั้นๆมันเหมือนกับหนัง teaser มาฉายหนังให้คุณดูว่าดวงคุณในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนั่นหมายความว่าที่ให้จดไว้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นและแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับดวงของคุณในปี 2565 เพราะฉะนั้นพฤหัสย้ายเข้ามาเรือน3เนี่ยมันเหมือนกับ ทำให้คุณเห็นภาพว่าดวงเธอจะเป็นแบบนี้นะแต่มันจะเป็นภาพที่ทำให้คุณรู้สึกสัมผัสได้ แค่ช่วงสั้นๆเพราะฉะนั้นก็ลองจดตัวน้องมีสิ่งอะไรดีๆเข้ามานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไพ่ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ Oops. อุ้ย เอว โอเค ขอสับไพ่ให้ละเอียดหน่อยนะทุกคน ดูมาหลายราศีแล้ว เดี๋ยวไพ่มันไม่แตก หลายๆคนนะเสามันยังทำมุม ฉากกับยูเรนัสเสาเป็นเรือนที่2อยู่ในเรือนที่2แล้วก็ ยูเรนัสอยู่เรือน5แล้วยูเรนัสจะอยู่นี่ไปอีก7ปีเราต้องคุ้นชินให้ได้ น่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนของการเงินเนาะ ที่เราต้องปรับปรุงให้ได้อะ ต้อง manage ให้ได้นะมังกรในเรื่องของการเงินอะ หลายๆคนมีความรู้สึกว่าฉันวางแผนการเงินไม่สำเร็จสักทีพอจะเก็บได้มันก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไปอ่ะหลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบนี้เพราะเสามา square ยูเรนัสอ่ะเหมือนคุณก็พยายามอยู่นะไม่ใช่ไม่พยายามในเรื่องของการเงินแต่ว่า พอพยายามไปแล้วว่ามันก็แบบ พอถึงขั้นจะเก็บได้มันก็มีเรื่องที่แบบเอาละจ่ายอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วมันจะเหมือนกับเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเหมือนเรากำลังโต้คลื่นอะทุกคน ของชาวมังกรโต้คลื่นในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินเลยอะต้องจัดการให้ได้อะต้อง manage ให้ได้อะเพราะว่ามันเป็นปีที่คุณต้องเคลียร์ให้ได้เลยอะในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ เป็นเรื่องของการใส่ใจตัวเองก็ได้หันมาดูแลใส่ใจตัวเอง manage ทุกอย่างที่ผ่านมาในอดีตเกี่ยวข้องกับการให้คุณค่ากับตัวเองก็ได้เนาะที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้ดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพตัวเองไม่ได้สนใจทำงานเนี่ยทำงานหนักมากไม่มีเวลาแม้กระทั่งดูแลตัวเองนะคะเป็นจังหวะเวลาที่คุณต้องหันมาดูแลในเรื่องสุขภาพตัวเองด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะมันก็เกี่ยวเนื่องมาทุกเรื่องเนาะการให้คุณค่าของตัวเอง นะคะความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นในลักษณะคือปีนี้คือต้องจีบจีบอะเป็นความรู้สึกที่ดีนะ คุณมีความรักเข้ามามันจะทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ สดใสซาบซ่าเหมือนเป็น14อีกครั้งอะคุณจะทำมันจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้ความรู้สึกดีมีความรู้สึกโรแมนติกมีความรู้สึกรักแต่ว่าถ้าเป็นเรือน5เนี่ยก็ต้องให้เป็นในลักษณะคือต้อง ไม่คาดหวังอะต้องเป็นในลักษณะคือจีบจีบกันไปก่อนจีบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะดีนะคะไม่ใช่มุมไม่ดีเนาะแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือคนที่เข้ามาในเรือนเวลายูเรนัสอยู่เรือน5นะคะมันจะมีเกี่ยวข้องกับความรักแน่ๆความโรแมนติกคนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเขาโสดจริงไหมนะคะ background เขาเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องตรวจ background ดีๆด้วยนะเรือน5เพราะว่าเรือน5จริงๆแล้วมันเป็นเรือนแห่ง love affair นะคะการที่แบบ love affair ก็คือการมีรักแบบลับๆเนาะ ก็ต้องเตือนกันในลักษณะเช่นนี้แหละนะคะช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่า ชาวมังกรมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุยอะนะคะทำให้คุณมีความรู้สึกดีอะ แต่ว่าก็ต้องดูดีๆแล้วกันเนาะอันนี้ก็ต้องเตือนในฐานะที่เห็นดวงดาว อะไรอีกเดี๋ยวนะขอนาราเปิดไพ่ขอเช็คดวงดาวอีกรอบนึง อังคารเล็งพลูโตนะทุกคน อังคารเล็งพลูโตในลัคนาของคุณอังคารอยู่เรือนระวังเรื่องสุขภาพด้วยเนาะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จะบอกว่ายังไงดีที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำ นะคะฮอร์โมนภายในร่างกาย เกี่ยวข้องกับ muscle นะคะ muscle ก็คือกล้ามเนื้อ นะคะ ต้องระวังนิดนึงระวังเดินชนนู่นชนนี่ชนนั่นด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้โคโรนาไวรัสมันระบาดแล้วก็แพร่กันเร็วมากก็ต้องเตือนด้วยนะคะก็ดูแลสุขภาพใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กัน1เหรียญ Seven of Cups นะคะ Six of Cups นี่ energy เก่าๆมาแล้ว มีแน่ๆ เห็นไหม The Moon Five of Swords ระวังการมีปากเสียงด้วยนะ Two of Cups Ace of Cups Temperance บางคนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมา โอเค มาค่ะ มาค่ะ เห็นหน้าไพ่ไหมทุกคน โอเค น่าจะเห็นเนาะ อันนี้นาราถ่ายผ่านมือถือ เพราะว่ากล้องดิจิตอลนารามันไปแล้วนะคะ ต้องส่งซ่อม ก็เลยต้องเอามุมนี้ไปก่อน โอเค น่าจะเห็นคร่าวๆนะคะที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะ มันจะมีคนที่แบบเก่าๆ energy เก่าๆ วนเวียนกลับมาเหมือนกันเนาะ ของชาวลัคนามังกรราศีมังกรอะนะคะ แล้วก็เป็นสภาวะที่คุณเบื่อเหมือนกันเนาะ ไม่รู้เบื่ออะไรอะ อารมณ์แบบ รู้สึกว่าสิ่งที่มีอยู่มันไม่เติมเต็มอะมันเป็นสภาวะที่แบบเหมือนมีความสุขนะ มีความสุขดีแหละ แต่พอสุขแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปอยู่อ่ะ มันยังสุขไม่สุดก็แล้วกัน มันเป็นสภาวะที่คุณอยากออกไปหาสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดของคุณอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรดีนะ ในมังกรนารามองว่ามีคนเข้ามาให้คุณได้มีความรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ แต่มันก็ยังมีจุดเล็กๆที่คุณยังรู้สึกแบบมันยังไม่ใช่ มันยังไม่เติมเต็ม มันยังหาความชัดเจนไม่ได้ มันยังมีความคลุมเครืออยู่ ซึ่งเดอะมูนขึ้นมาบอกว่าคุณอยู่ในสภาวะห้วงอารมณ์ที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นสถานการณ์ที่แบบคลุมเครือนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การงานที่เป็นอยู่มันคลุมเครือว่าจะพัฒนาต่อไปได้ไหมหรือยังไง การเงินที่จะได้หรือไม่ได้ มันเป็นสภาวะคลุมเครือด้วยนะคะเนาะ บางคนมีปากเสียงนะคะมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ บริวารสังคมเพื่อนฝูงนะ มีปากเสียงมาแน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นสภาวะที่มันมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ พูดนะคะทำร้ายจิตใจกันนะคะ ได้มีคนถอยออกไปเนาะเนี่ยมันเป็นสภาวะแบบนี้นะเราอ่านตามหน้าไพ่นะทุกคนนะ ไพ่ไฟซับซ้อนเนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณต้องการเอาชนะบางสิ่งบางอย่างอยู่อะแล้วมันก็มีคนยอมแพ้และถอยออกไปเห็นไหมคะไพ่5ดาบเนาะมันมีคนยอมแพ้และถอยออกไปนะคะ จะเห็นว่าคุณน่ะมีความ proud มากถือดาบไว้เต็มเลย จะบอกว่าดาบนี่คืออุปสรรค หรือความคิดที่คุณแบกรับไว้ คุณอาจจะชนะ แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องที่ต้องแบกรับไว้อยู่นะ ทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน บางคนมีปัญหามีปากเสียงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ การที่ได้มาซึ่งการเงินทำยังไงให้ได้เงินมา แล้วก็แบบไปไฟมาเพื่อให้มันได้มา หรือเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยไปไฟเพื่อให้ได้งานมาก็ได้อะมันมีคนที่ถอยออกไปอะจากการที่ คุณอาจจะช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าเพราะอังคารมันอยู่ในกรกฎเนาะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่แคร์และใส่ใจคนอื่นนะเวลาจะพูดอะไรแต่ว่าช่วงอังคารอยู่กรกฎเหมือนกับว่าคุณจะพูดแบบค่อนข้างตรงพูดแล้วแรงนะมันก็เลยไม่รู้ว่าเราพูดไปเราทำร้ายจิตใจเขาไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะมันเลยกลายเป็นว่ามันมีคนถอยออกไปนิ่งไปเงียบไปหายไปจากชีวิตคุณนะคะแล้วก็ มีอะไรอีก การเงินเหมือนกับว่ามีช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมนะอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่นะแต่กว่าจะได้มาเนี่ยก็ต้องไปตีรันฟันแทงมาเหมือนกันเนาะในเรื่องของรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะนำมาซึ่งรายได้เสริมนะคะ แล้วก็อารมณ์เนี่ยเหมือนกับว่ามันมีอารมณ์สองขั้วเหมือนกันเนาะมังกรเห็นไหมไพ่ประกบข้างอันนี้อารมณ์มูดอันนี้อารมณ์หัวร้อนอะพอมันประกบกันนั่นหมายความว่าบางทีอารมณ์คุณจะสวิง อันนี้คือต้องระวังอารมณ์สวิงอะนะคะความภาวะเก็บกดกดดันนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะหายใจเข้าลึกๆทุกคนหายใจเข้าลึกๆนะคะ เพราะว่าเสาไปอยู่นี่ด้วยนะเสาไปอยู่ กุมแล้วกุมเป็นยูเรนัสอ่ะมันจะ sudden นิดนึงเนาะสวิงสวิงใจเย็นๆนะคะ ตำแหน่งอนาคตนะคะมี Seven of Cups มี Two of Cups แล้วก็มี Page of Cups นะคะ จะบอกว่ามันจะมีอะไรหลายอย่างเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ทำเข้ามาทีเดียวหลายอย่างเช่นงานหลายอย่างโปรเจกต์หลายอย่างอะไรก็แล้วแต่หลายอย่างให้คุณได้ทำหรือแม้กระทั่งช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมมีเข้ามาให้คุณได้ทำ เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้น7ถ้วยขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยใน7ถ้วยเนี่ยมีงานดีๆมีสิ่งดีๆอยู่นะเลือกดีๆเพราะว่ามันยังมี The Moon อันนี้มันก็ยังมีความไม่ชัดเจนหมายความว่าให้ใช้ sense ของตัวเองเลือกดีๆนะคะว่า option ที่เข้ามาอันไหนดีอันไหนไม่ดีเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะบอกแค่นี้นะเตือนในแค่นี้นะแล้วก็ Two of Cups นะคะอย่างน้อยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเผชิญอยู่สถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่บางคนได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน support จากคนรักหรือคู่ครองนะคะเป็นสภาวะที่มีคนเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจเป็น energy ของ soulmate ไม่เป็นนะอันนี้อ่านความรักให้ด้วยแล้วกันเป็นนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีความคลุมเครือเช่น Seven of Cups เนี่ยเห็นไหมที่นาราบอกว่ามันจะเป็นในลักษณะคือมีเข้ามาก็มีเยอะมากแต่ต้องเลือกดีๆมันมีทั้งถ้วยดีและถ้วยที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกดีๆมีไพ่ Page of Cups ของไพ่ของการได้รับข่าวดีการได้ไอเดียใหม่ๆบางคนผุดไอเดียขึ้นมานะคะในเรื่องของการทำมาหากินมีได้รับข่าวดีจากทางไรก็ได้หรือไปเกี่ยวข้องกับการที่ ได้ของขวัญนะคะได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันเหมือนกับการได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างอะนะมันได้ข่าวดีมาแล้วทั้งในเรื่องของการงานและการเงินนะคะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเนาะยังสภาวะอารมณ์ยังไงก็ต้องเตือนนะคะสภาวะทางการเงินมันมีช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ไพ่จบเนี่ยมันก็ยังเป็นไพ่ของเงินหมุนอยู่อย่างที่นาราบอกว่าสิ่งที่มังกรจะต้อง balance และแก้ให้ได้ภายในปีนี้ก็คือการ manage การบริหารจัดการและการวางแผนการเงิน ต้องเคลียร์ให้จบต้องเคลียร์ให้ได้ต้องวางแผนให้ดีนะคะอะไรที่มันไม่จำเป็นตัดออกไปนะคะลองวางแผนดูดีๆอะไรที่มันจำเป็นเราเคลียร์ก่อนนะคะเป็นสภาวะที่คุณอาจจะต้องอยากจะเคลียร์หนี้สินเก่าๆก็ได้เนาะเคลียร์ energy เก่าๆมันเป็นสภาวะที่เงินหามาได้นะชาวมังกรแต่ว่ามันยังเป็นสภาวะเหมือนสองเหรียญเห็นไหมหมุนไปหมุนมาเอาก้อนนี้ไปโปะก้อนนี้เอาก้อนนี้ไปโปะก้อนนี้มันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆนะคะนารามองว่าปีหน้าน่าจะดีขึ้นแล้วจริงๆให้รอดูช่วงพฤษภาเนาะว่าช่วงที่พฤหัสย้ายเข้าสู่มีนมันมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาบ้างในเรื่องของการงานและการเงินนะคะจริงๆปีนี้มังกรเงินเข้าตลอดนะเงินเข้าเยอะด้วยนะคะเข้าเยอะแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าทำไมมันไม่มีเงินเก็บบางคนเป็นอย่างนี้นะคะก็มันเป็นสภาวะที่คุณจำใจต้องจ่ายด้วยนะสำหรับบางคนเนาะ อันนี้ก็ต้อง manage ให้ได้ที่ผ่านมามีคนมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะการย้ายงานด้วยนะบางคนมีการโยกย้ายงานหรือปรับเปลี่ยนผังปรับเปลี่ยนแผนในองค์กรมาด้วยนะสำหรับบางคนนะคะหรือเป็นเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปทำงานต่างถิ่นนะคะที่ไม่ใช่ที่เดิมๆหรือลูปเดิมๆก็ได้นะคะ ไพ่จบเป็นไพ่สองเหรียญงานยังเป็นสภาวะที่คุณก็ยุ่งมากๆเหมือนกันเนาะ ยุ่งมากนะคะ ใจเย็นๆใจเย็น โอเคเดี๋ยวนาราจะเปิดไพ่สรุปในเรื่องของการงานให้แล้วก็การเงินให้นะคะ การงานค่ะ Seven of Wands เป็นสภาวะที่ต้องแข่งขันอยู่นะไม่รู้แข่งกับอะไรนะการเงิน การงานเป็นสภาวะที่คุณยังทำอะไรยังทำแบบรีบๆอยู่นะ อันนี้ก็ต้องรอบคอบนิดนึงเนาะ เหมือนกับว่าเหมือนงานมันเข้ามาเยอะอะไรมันเข้ามาเยอะทุกอย่างดูต้องทำให้เสร็จต้องทำให้เสร็จอะมันเป็นความที่คุณรีบทำแล้วเร่งรีบอยู่อะพอเร่งรีบมากมันมีข้อผิดพลาดทุกคนต้องระวังต้องมีความรอบคอบงานเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณพยายามทำให้มันเสร็จพยายามต่อสู้พยายามมันเหมือนกับการที่ต้องไปแข่งอะไรกับสักอย่างนึงแข่งกับเวลาแข่งกับคู่แข่งมันเป็นสภาวะแข่งขันอยู่อะถามว่าผ่านได้ไหมได้นะไพ่ Seven of Wands เนี่ยผ่านได้แก้ได้แข่งได้ชนะแต่ว่าชนะมาแบบสะบักสะบอมอ่ะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็การเงินมี King of Swords นะคะเป็นสภาวะที่ต้องแบบ ใช้เงินอยู่นะเป็นสิ่งที่คุณแบบ ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายไปนะการเงินเนี่ยแต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่แบบบางทีเนี่ยมันเหมือนกับการที่มีคนมาขอหยิบยื่นของความช่วยเหลือจากคุณนะคะหรือคุณไปหยิบยื่นขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมันเป็นสภาวะที่คุณจะได้คำตอบแบบตรงปะชาดะไปเลยว่าได้หรือไม่ได้หรือตัวคุณเองอ่ะจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะตัดสินใจแล้วว่าให้หรือไม่ให้นะคะมันจะเป็นสถานการณ์แบบนี้การเงินเนี่ยถ้านารามองว่าถ้าเป็นยังเป็นเงินหมุนอยู่ก็ไม่ควรให้ใครหยิบใครยืมเงินนะ เอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะก่อนจะไปสนใจคนอื่นเนาะทุกคนเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมดวงในเรื่องของการงานและการเงินประจำเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับชาวลัคนามังกรหรือราศีมังกรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการอ่านไพ่ทาโรต์แล้วก็มีพิกอะไรอื่นๆให้เลือกเล่นด้วยนะจ๊ะก็กด subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งๆแล้วก็ไปดูพิกอะไรกันได้เลยจ้าเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะดวงเดือนมิถุนายนค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ